น้องประชาชนครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก่อนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ วันที่เสียงของคุณจะตัดสินอนาคตของประเทศนี้ วันนี้ผมอยากถามตรงๆ คุณอยากได้รัฐบาลประชาชนหรือรัฐบาลหน้าเดิมๆ การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเลือกสสเสือ แต่คือการเลือกทิศทางประเทศ หลายคนอาจคิดว่า กาแค่บัตรใบเดียวก็พอ แต่ความจริงคือ ถ้ากาแค่บัญชีรายชื่อ แต่ไม่กาสสเสือ เขต เสียงของคุณอาจไม่พอ ที่จะส่งหัวหน้าพรรคไปเป็นนายกรัฐมนตรี นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือความจริงของระบบการเมือง ย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งปี 2566 ประชาชนจำนวนมากเลือกพรรคสีส้ม เพราะอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อยากเห็นการเมืองแบบใหม่ โปร่งใสเป็นธรรมและยืนข้างประชาชน แต่สุดท้ายการเปลี่ยนแปลงยังไม่เกิด ทำไม เพราะเรายังไม่กาพร้อมกันทั้งสองใบ ครั้งนี้ไม่มีโอกาสให้ลังเล ไม่มีพื้นที่ให้แบ่งใจ เพราะถ้าคุณไม่เลือก ส้ม ประเทศนี้อาจได้รัฐบาลสีน้ำเงินกลับมาอีกครั้ง รัฐบาลแบบเดิม การเมืองแบบเดิม ปัญหาเดิมๆ ค่าครองชีพสูง รายได้ไม่พอ อนาคตลูกหลานไม่ชัดเจน พรรคประชาชนบอกชัดเจนว่า เราไม่ได้เข้ามาล้มล้างประเทศ ทำลายคุณค่าดีๆ แต่เราเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาที่สะสมมานาน ทำให้ระบบดีขึ้น ทำให้ประเทศนี้เป็นของประชาชนจริงๆ ลองนึกถึงหน้าลูกหน้าหลาน นึกถึงครอบครัวของคุณ นึกถึงชุมชนของคุณ นึกถึงจังหวัดของคุณ ถ้าคุณอยากเห็นประเทศไทยที่ดีกว่านี้ อนาคตที่มั่นคงกว่านี้ วันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ กา ส้ม ทั้งสองใบ เพื่อเปลี่ยนประเทศไปด้วยกัน และอย่าลืม กาเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะนี่คือโอกาสที่ประชาชนจะได้กำหนดกติกาของประเทศด้วยตัวเอง รัฐบาลประชาชนจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือของคุณ คลิปนี้จะพาคุณไปดูว่าทำไมการเลือกตั้งครั้งนี้ถึงสำคัญที่สุด และทำไมส้มทั้งสองใบ ถึงเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยได้จริงพี่น้องประชาชนครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งธรรมดา แต่เป็นการเลือกตั้งที่กำหนดว่าประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้า หรือถอยกลับไปข้างหลัง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ประชาชนต้องอยู่กับปัญหาเดิมๆ ค่าครองชีพแพง รายได้ไม่พอรายจ่าย หนี้ครัวเรือนสูง ความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่คำถามคือ ปัญหาเหล่านี้เกิดจากใคร เกิดจากประชาชนหรือเกิดจากระบบการเมือง พรรคประชาชนเชื่อว่า ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากประชาชน แต่เกิดจากระบบการเมืองที่ไม่ฟังเสียงประชาชน รัฐบาลที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน บทเรียนจากการเลือกตั้งปี 2566 ย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งปี 2566 ประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะในจังหวัดอย่างบุรีรัมย์น่านและอีกหลายพื้นที่ เลือกพรรคสีส้มเป็นอันดับหนึ่งในบัตรบัญชีรายชื่อ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่า ประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลง ต้องการการเมืองแบบใหม่ ต้องการรัฐบาลที่โปร่งใส ต้องการอนาคตที่ดีกว่าสำหรับลูกหลาน แต่สุดท้าย รัฐบาลประชาชนไม่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะประชาชนไม่พอ แต่เพราะระบบและการเลือกตั้งแบบกาครึ่งใจ กาครึ่งใจเท่ากับเปลี่ยนประเทศไม่ได้ หลายคนในวันนั้น กาให้พรรคประชาชนในบัตรใบหนึ่ง แต่ไปกาให้พรรคอื่นในบัตรอีกใบ ผลที่ออกมาคือพรรคประชาชนได้คะแนนสูง แต่ได้จำนวนสสเสือ ไม่พอที่จะตั้งรัฐบาล นี่คือบทเรียนสำคัญที่สุด ขององค์การเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนประเทศ คุณต้องกาพร้อมกันทั้งสองใบ ทำไมต้องส้มทั้งสองใบ การเลือกตั้งปี 2569 มีแค่สองทางเลือกชัดเจน ทางเลือกที่ 1 กาพรรคประชาชนทั้งสองใบ ตั้งรัฐบาลประชาชน ดันหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรี เดินหน้าปฏิรูปประเทศ ทางเลือกที่ 2 ถ้าลังเลถ้าแบ่งใจ ถ้าไม่เลือกสสเสือ เขต ประเทศจะได้ รัฐบาลสีน้ำเงินแบบเดิมๆ รัฐบาลที่ไม่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง ไม่แตะอำนาจเก่า ไม่ฟังเสียงประชาชนจริงๆ คำยืนยันจากผู้นำพรรคประชาชน นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน ยืนยันชัดเจนบนเวทีปราศรัยว่า ถ้าพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาล เราจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง เราจะทำเต็มที่เพื่ออนาคตของประเทศนี้ พรรคประชาชนไม่ได้เข้ามา เพื่อล้มล้างประเทศ แต่เข้ามาเพื่อรักษาคุณค่าดีๆ และแก้ไขสิ่งที่เป็นปัญหา การเมืองที่คิดถึงคนธรรมดา พรรคประชาชนพูดเสมอว่า การเมืองต้องเริ่มจากชีวิตของคนธรรมดา คิดถึงพ่อแม่ที่ทำงานหนัก ลูกหลานที่ต้องการอนาคต ชุมชนที่อยากมีรายได้ จังหวัดที่อยากพัฒนาอย่างเป็นธรรม ถ้าการเมืองไม่แก้ปัญหาคนกลุ่มนี้ การเมืองนั้นไม่มีความหมาย ก่อนจะไปต่อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ ถึงสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ และใน part ต่อไป เราจะพาไปดูว่า ถ้าไม่เลือกส้มจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่กาทั้งสองใบ ถึงเท่ากับเปิดทางให้รัฐบาลเดิมกลับมา และแผนของพรรคประชาชน ถ้าได้เป็นรัฐบาลจริงๆ คืออะไรพี่น้องประชาชนครับ ใน part ที่แล้ว เราได้คุยกันไปแล้วว่าทำไมการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงสำคัญที่สุด แต่ใน part นี้ ผมอยากชวนทุกคนคิดให้ลึกขึ้นอีกนิดว่า ถ้าเราไม่เลือกส้มทั้งสองใบ ประเทศไทยจะเดินไปทางไหน ความจริงที่หลายคนไม่อยากพูด มีคนจำนวนไม่น้อยที่คิดว่า ไม่เป็นไรหรอกเลือกพรรคไหนก็เหมือนเหมือนกัน หรือเลือกแค่บัตรใบเดียวก็พอ แต่ความจริงคือ การเมืองไม่เคยเหมือนเดิม และผลลัพธ์ไม่เคยเท่ากัน ถ้าคุณไม่เลือกสสเสือ เขตของพรรคประชาชน แม้คุณจะเลือกบัญชีรายชื่อ เสียงนั้นไม่พอที่จะดันหัวหน้าพรรคไปเป็นนายกรัฐมนตรี และเมื่อหัวหน้าพรรคประชาชน ไม่ได้เป็นนายก ใครจะได้เป็น คำตอบคือ รัฐบาลสีน้ำเงิน รัฐบาลสีน้ำเงินหมายถึงอะไร รัฐบาลสีน้ำเงิน ไม่ใช่แค่เรื่องของสี แต่คือแนวคิดทางการเมืองแบบเดิม แนวคิดที่ว่าอำนาจต้องรวมศูนย์ การตัดสินใจอยู่ในมือคนไม่กี่กลุ่ม ประชาชนมีหน้าที่แค่ อดทน รัฐบาลแบบนี้อาจดูมั่นคง แต่ไม่เคยแก้ปัญหาที่ต้นตอ ค่าครองชีพก็ยังสูง รายได้ประชาชนก็ยังต่ำ โอกาสก็ยังไม่เท่าเทียม แล้วสุดท้าย คนธรรมดาก็ต้องแบกรับภาระต่อไป ทำไมสสเสือ เขตถึงสำคัญมาก นายณัฐพงษ์พูดชัดบนเวทีว่า ต่อให้คนทั้งประเทศ เลือกพรรคประชาชนในบัญชีรายชื่อ แต่ถ้าไม่เลือกสสเสือ เขตพรรคจะได้สสเสือ แค่ประมาณ 100 คน และจะไม่มีใครไปโหวตให้หัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือเหตุผลที่พรรคประชาชน ขอร้องประชาชนทุกจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดใหญ่อย่างบุรีรัมย์ต้องเลือกผู้สมัครครบทุกเขต ไม่อย่างนั้น ความเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิด ทำไมพรรคประชาชนถึงถูกโจมตี นางสาวสิริกัญญาตันสกุล ออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ตอนนี้มีบางกลุ่ม พยายาม รุมกินโต๊ะพรรคประชาชน หมายความว่าอะไร หมายถึง มีคนอยากได้อำนาจ แต่ไม่อยากให้ประชาชนได้ประโยชน์ เพราะถ้าพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาล ระบบเก่าๆ ผลประโยชน์เก่าๆ จะถูกตรวจสอบ และนั่นคือสิ่งที่บางคนกลัวที่สุด อย่าแบ่งใจถ้าอยากเปลี่ยนจริง การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เวลาขอองค์การทดลอง ไม่ใช่เวลาขอองค์การ ลองดู ถ้าคุณอยากเห็น รัฐบาลที่มาจากประชาชน การเมืองที่โปร่งใส ประเทศที่คิดถึงคนธรรมดา คุณต้องกาส้มทั้งสองใบ เพราะการแบ่งใจเท่ากับเปิดทางให้ฝ่ายเดิม กลับมาครองอำนาจอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัว พรรคประชาชนย้ำเสมอว่า เราไม่ได้เข้ามาเพื่อล้มล้าง หรือทำลายสิ่งดีๆ แต่เราเข้ามาเพื่อเก็บสิ่งที่ดีไว้ แก้สิ่งที่พัง ทำระบบให้ยุติธรรมขึ้น การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้บางคนกลัว แต่สำหรับประชาชนส่วนใหญ่ มันคือความหวัง สรุป part 2ถ้าคุณไม่เลือกส้ม ประเทศจะได้รัฐบาลเดิม ปัญหาเดิม อนาคตเดิม แต่ถ้าคุณกล้าตัดสินใจ กา ส้มทั้งสองใบ ประเทศนี้จะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง